สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ วันนี้มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงอีกแล้วเนาะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สาวแพงเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจสาวแพงเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวแพงก็มาอยู่ในบรรยากาศ ค่อยค่ำลงแลงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ประมาณ6 โมง 6 โมงยังอากาศหน้าบ้านสาวแพงก็จะประมาณนี้เนาะ นี่
อ้าว
เป็นประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวกูชอบกินเบียร์อีกเนี่ย
จะ บ่เงียบปานใด มาอยู่ในห้างนะพี่น้องเนาะนั่งขายเครื่องในหน้าบ้านอยู่เฮือนอยู่ซ่านพ่อพี่น้อง นั่งขายเครื่องอยู่หน้าบ้านนะพี่น้อง บรรยากาศก็น้องคอยค่ำลงแลงเถื่อเขาก็มาแต่ลาแต่การหรือว่า รถเพิ่นก็แล่นหลายส่วนหลายก็ หน้าเฮือนสะแพงก็จะมีรถประมาณนี้เนาะพี่น้องรถแก่ มันแก่อ้อย แก่แบ้แก่งัวเนาะพี่น้องเนาะส่วนหลายเพิ่นแก่มาแต่แก่ขึ้นเซโปนหรือเวียดนามเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้จะเป็นทางไปเวียดนามเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นจะแก่ขึ้นไปเวียดนาม รถก็จะหลาย เที่ยวทางเส้นนี้เพราะว่าเส้นทางเป็นเส้นทางเลข 9เนาะพี่น้องเนาะ คอยค่ำลงแลงพวกก็แถวขี่รถมาแต่การเมือนมาซานไปตลาดตะลีเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศแถวเฮือนสะแพงก็จะประมาณนี้เนาะ มานั่งอยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้องเอาลูกเอาหลาน ไปใช้ นี่จะเป็นร้าน ร้านก็บ่สบายพ่อพี่น้องเป็นหวัด
จอยเวิร์ดนี่
นี่อาลานเอ้ย
ลูกสะแพงเด้อนี่เด้อ
ลูกสะแพง เป็นลูกสะแพงแล้วนี่ค่ะอาลานเอ
ลูก้สะแพงเด้อนี่เด้อ
ย เนี่ยคนนี้เป็นหวัดนะพี่น้องเนาะหลานกะ
เนี่ย
โอ้ งัวกะ
ว่าทีนี้มันก็
ขนาดอากาศนั่นยังเป็นหวัด
มันปรับอากาศไปปรับอากาศ
แม่นี่แม่ก็ยังบ่สบาย
คือเป็นจุดๆจิกๆในหัวเลยนะ
อ่ะ อันนี้ก็เว้าบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็น้องสะแพงแล้วก็ <laughs> หลานแล้วเลียลิ้นใช่ไหม
ลูกสะแพงข่อยบ่งามคือสะแพงนี่
แพท จีมันเลียลิ้นใช่บ่
กินในเด้อกระแลมน่ะ
มาแล้ว กินแน่แล้วมาบ้านนั้นบ่เป็นเว้นวัดกินแลม
มาหาแม่แพงไหมมาหาแม่แพง โอ้ย
ขี้ที่หลาย
ยิบเราในเหือน
อันนี้ก็เป็นวัดอันนั้นก็เป็นวัดให้ไปมินิมาร์ทก็อยากกินกับแลมเนาะพี่น้องเนาะ หมู หมูร้านไป
โอ้ยนายอุ่มลูกสะแพงนี่
อ่ะ <laughs>
มันก็แพง
บรรยากาศห้านก็คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะอาหารที่เอามาก็ อยากเบิดแล้วพี่น้องจนได้สั่งอีกแล้วนี่ สำนีพอได้ขาย เพราะว่าทหารเขาปลูกผังเลี้ยงสัตว์ เพราะอาหารก็สิเบิดแล้วเนาะพี่น้องจากเอามาหลาย มื้อนี้
โอ้ ผักพักผักแกง เออในเรื่องทอดปลาทูเห็นได้จ้า
หอมเด้ทอดปลาทู กินได้กว่าพี่เอ้ย
ทอดปลาทูหอมเด้ไปกินกับซุปหน่อไม้
กินแน่กว่ากินแน่กระแลมนะ
ลูกกาแฟงามมาที่ผู้นี้ผู้นี้เขาสิได้เดี๋ยวผู้นั้นก็งาม
มากินแน่กินแน่เดี๋ยวสิพาไปมินิมาร์ทมะ เด็กน้อยกับกระแลมเนาะ
ให้แม่แพงกินไปให้แม่แพงกินไป
ขอยสิพาจะไปมินิมาร์ทได้ ขอยสิไปซื้อใจหลอดใหญ่ๆโลดเอาใหญ่ๆกว่าร้านโลดมากินแน่
แล้วสิพาจะไปซื้อยากจ้ะ
เด็กน้อยกับมินิมาร์ทกะ
ปีโม่เด้
เป็นของคู่กันนะพี่น้องเขาได้เข้าไปหาเต้นดองๆร้านสะเพงกะ
ไข่สี่หามื้อแล้วมื้ออื่น อดเอามื้ออื่น อื่นเด้อ
มาซื้อปิ้งหมูบ่
กระบาบ สี่เทื่อนี่แหละเด้อ มันไข่มันมาสบายจะแต่งเลย
มีแต่คนบ่สบายอยู่นี่นะมันอากาศมันเปลี่ยน
งามเด้อ งามเด้อลูกสะแพง
ลูกสะแพงนะพี่น้องเนาะเกาหลี
ไปบินปากไปได้ค่ะ
เมื่อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์บ่ได้ไปโรงเรียนเป็นกัน โอ้ยอยากกินกะแลมน้ำเด้อยากกินกะแลมน้ำเด้ ปลาลันไปไม่ได้หมากปลาปลาลันปะ ไปในมีน้ำหมากปลาลัน
เพิ่นที่สะแพงเพิ่นสิบ่ได้กินเพิ่นสิบ่ได้ไปบินปาก
เออขี้ดีปะขี้ดีป้าบ่ได้ไปมินิมาร์ทได้ อาลันไปบ่อาลันเอาซื้อตัวใหญ่ๆนะอาลันเนาะ
เมื่อมันไปเต้นเขา YouTube แล้วเงินเด้อ
เออเอาซื้อใหญ่ๆเลยมาหามาขอยกินนะ
มันเต้นงามๆเขา YouTube เลยเนี่ย
ขอยสิพาจะไปซื้อในใหญ่มามา
มันดังใน YouTube
มา มามา
งาม
มา
ในก็มีนะ
สุดยอดสิพาไปมินิมาร์ท
ยาก
อยู่ตรงนั้น
ลูกอยากกินข้าวได้นี่ก่อนซุปอันซุปหน่อไม้เลย
น้องผมอ่ะ
ทอด
หนาไข่ หนาไข่ให้กกระเป๋าน้องพี่น้อง หมูจี้ของห้องอันนี้ค่ะ
นมหลาไป เขาว่านมหลา
แซ่บอะไรกันแล้ว แซ่บบ่ ไปอีกบ่มินิมาร์ทไปอีกบ่ ไปบ่ มีแต่ลูกแต่หลาน
มาแข่งมาแข่งมากินกับซุปหน่อไม้เด้อผมเพื่อน
เอากินไร ทางผูกะ ทางผูกะบ่ได้อยู่ได้ทางผูกะมาเพียงพี่
แม่ไปหาแม่แพงค่ะแม่แพง
เอา อยากมาหาป้านะพี่น้อง
ค่ะที่โทษเด้อคุณเหยียบค่ะแบบ ปวดเนี่ย
อยู่ดีๆลูก อ่ะนั่งดีๆ เอาพี่น้องเนาะ โดย จะเป็นหยังลูกจะเป็นหยัง จะเป็นหยังเห็นบอกเอ้ยหายได้ เอ้ยหายได้เนาะ เพิ่นบ่สบายเนาะพี่น้องหลานจ้ะ
นี่เอ้ยขางนี่จืดเนี่ยแม่เต็มแล้ว
อ้าวนอนแล้ว สูดอากาศเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่อยค่ำลงแรงก็จะประมาณนี้เนาะหนาเพื่อนหนาซาหนาบ้านสะแพงก็ ตลาดตะลี ไป
มันส่งไปที่แล้ว
ตะลีดง
ตีจอยอยู่ที่ได้
สาวแพง ลงในเดียวหนึ่งนะ
เอาเงินที่เนี่ยได้ทงค่ะ
พอดีตี้จ้านี่บ่ต้องจ่อยบ่ต้องตุ้ย
พร้อมที่ได้เห็ดนั่นรู้ที่ได้กับตัวเอง
บ่าวยาวก็ยังบ่ให้คำตอบเนาะพ่อแม่น้องว่าสิมามื้อใดเนาะ ถามเพิ่นว่าสิมามื้อใดโอ้ตายลูกข่อย <laughs> อย่าติงนะลูก ถามเพิ่นว่าสิมามื้อใดเพิ่นก็บ่ให้คำตอบเนาะพี่น้องเนาะ ถามเพิ่นว่าสิมามื้อใดก็ ให้คำตอบบ่ได้ มีแต่ว่าให้คำตอบบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า แล้วเวียกแล้วงานทางเพิ่นพู้นแหละ เพิ่นกำหนดให้มาก็จังได้มาเนาะก็อยากมาแหล้วพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดหยังกิน ต้อง
กูอยากกูหัวนี่นั่นกูอยากหัวอีแฮกกูหัวปวดที่แบบ
สาวแพงลูกชินอนแล้วสาวแพง
ให้มันนอนเลยฮอนแอลไปฮอนแอลไปฮอนแอลไป
สิรับแล้วบ่ลูก โอ้หลักนอนแล้วหลักนอนแล้ว
ฮอนแอลอยู่กลางทางไว้ที่หน้า
เต้นเต้นเต้น
เล่นไว้
เต้นได้ลูกเต้นได้
เก็บผู้ผมได้ไม่ยังอีกนะ
จะเต้นได้จะมาโรงเรียนนะโอ้ยเหนียวมือมาเลยนะฮะกระแลมนะ
เดี๋ยวนะ
มาแต่กินมะม่วงก็มาเผาห่านแล้วพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่
เป็นลำดับยักมันเป็นที่ไหนแบบ พูดไปแล้ว
ลูกค้าก็ อยากเบาบางเนาะมาช่วงหนึ่งตอนประมาณ4 โมง
วันอาทิตย์เขาไปดิเมืองนา
3 โมง4โมงนี่ก็ เพิ่นเลิกเพิ่นบ่ได้เลิกบ่ได้เข้าการนะมื้อนี้แต่ว่า
ทางอาหารหมักใหม่
มาตลาดตะลีเนาะเพิ่นก็มา ซื้อพ่อพี่น้องแต่ว่าสักลูกค้าก็จะเบิดเนาะเพิ่นก็ยังอยู่เบิด อยู่ห้านคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาลูกเอาหลานหลานก็บ่ได้ไปโรงเรียน น้ำหมูน้อยเนี่ยก็บ่ได้ไปโรงเรียน กินกะแลมแล้วก็ไข่เจ้าหน่อยกะ ทางนี้ก็บ่อยู่แล้วทางนี้
แง่งามเลย
สิไปบ่ไปนอนบ่ลูกไปนอนบ่
ไอ้กับน้อง
อยากรับแหละมามานอนนอนนอน
ไอ้กับน้อง
นอนอยากรับเลย ลูกหลานก็อยากรับเลยเนาะพี่น้องอ่ะ อย่าตีงกูลูกเลยตกตังเลยนะ ลูกหลานก็บ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยากกินหม่ำๆนอนเลย บ่มีหยังหลายนะพี่น้องมื้อนี้สะแพงกามาถ่าย โดยลูกโดยเบิดแล้วเจ้าได้จังไปเนาะ
ไม่สิเตะไม่ เตะไม่
เจ้าแนวจังไปบ่มินิมาร์ทไปบ่กินอีกบ่
อาจารย์นมให้น้องไงเพื่อนเบิดเสือ
กินอีกบ่ เอาไปก่อนนมก่อนอยากนอนเลย อยากนอนเลยทางนั้นไปบ่ไปมินิมาร์ทอีกบ่ ไปอีกบ่ อ๋อกลาง ไปแล้วถุงยาไปแล้วถุงยา FC ก่อนถุงยา FC สิพาไปแสดงว่าบ่อยากไปบ่อยากกินอิ่มแล้วมันบ่อิ่มแล้วนะพ่อแม่น้อง
แหม ไปเซ็นมือลูกไปเซ็นมือ
เหนียวเด้ ถ้าแพงกับผมมีหยังหลายเนาะพี่น้องก็มาถ่ายบรรยากาศค่อยค่ำลงแรงบรรยากาศหน้าห้านของสะเพงเนาะ ว่าบรรยากาศเป็นอะไรหน้าห้านสะเพง ชีวิตการเป็นอยู่ของ เฮานี่แหละเนาะ ชีวิตการเป็นอยู่ของชนบทพี่น้องบ่มีหยังหลายค่อยค่ำลงแรงก็ไปตลาดไปซื้อแนวอยู่แนวกินสะเพงก็นั่งเฝ้าห้านเนาะพี่น้องเนาะ
เอาจังเลย
เฝ้าห้านคือเก่าบ่ได้ไปไส บ่ยาวก็เว้าถึงเรื่องบ่ยาวเนาะพี่น้องเนาะ พอถึงเรื่องบ่ยาวก็ยังบ่ได้ฮอดไสมาไสเนาะพี่น้องเนาะ ทางเบิ่งวันจันทร์วันคานเนาะสิเป็นอะไรก็
ใส่สีแดง
ให้คำตอบวันจันทร์วันคานพ่อแม่พี่น้องว่าสิมา
ไปดูว่าไง ไปดูว่าไห้กับเสือสีแดง
สิได้ลงมาหรือบ่ได้ลงมาก็ทางเบิ่งอีก 2-3 มื้อ
ขอแล้วพี่นุ่งแล้วนุ่งแต่ไปเที่ยว แล้วนุ่งแต่ไปเที่ยวปักเซ่แล้วก็ไปนุ่ง
อันนั้นว่าเสือ
เพิ่นว่า ก็อยากมาจนใจจะขาดแล้วพี่น้องเนาะอยู่บ้าน
โอเมน
สี
อยู่บ้านหมู่คืออยู่บ้านตัวเอง
มันสีเทา
เซ็ง แจ้งมาแล้วค่ะบ่ได้เฮ็ดหยังค่ำ
สีเทามันหายอีกตัวหนึ่งมันหาย
มีแต่ถานอนเนาะพี่น้องเนาะแต่เราก็จำเป็นต้องได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้มันให้ตัวเดียวให้ สุด
คันเราบ่ อยู่เป็นกำลังใจกันในตอนนี้ก็บ่จัก สิตอนใดเนาะหมู่คู่ก็เราบ่ให้ถิ่มกันพ่อแม่พี่น้อง
ให้ตัวเดียวมาสุดที่นี่
เพิ่นก็จมอยากมาแหละแต่ว่า จำเป็น
แดงมา
รถก็หลายพ่อแม่พี่น้องไปไปแกมาผู้ทางนั้นก็รับเลย นอนหลัดแรงบ่สินอนหลัดแรงบ่หลานก็สินอนหลัดแรง อ่ะ เอาก็สิได้ขอปิดคลิป พี่น้องคลายเครื่อง ข้ากำลังเผาห่านนะพี่น้องเนาะ
กาบรรยากาศ
ไปบ่มินิมาร์ทค่ะ ได้รถมาเลยได้ ไปบ่ไปเซเว่นบ่
ยามวันนี้ไปดอกไปดินหมาดูเด้อ
ไปเซเว่นบ่
ดอกไปหมาก็ปะเงินเด้อ
บ่ไปแล้วก็ยัง
ซื้อขนมมาตอนนั้นร้านเนี่ย
ไปบ่ หืม ไปบ่ ไปแล้วถูจ้าถูจ้าสาวก่อนถูจ้าป้าก่อนนะ คือมันถูกยากแท้ฮะ เด้ มื้อนี้ก็ ยังบ่ทันได้เฮ็ดกินเนาะพ่อพี่น้อง
เด็ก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 
นั่งเอาลูกเอาหลานเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ไปไสมื้อนี้ก็ แกงหน่อไม้ก็บ่ได้แกงทั้งเบิ่งมื้ออื่นว่าสิแกงหน่อไม้เนาะพ่อพี่น้อง แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ตอนเพลซุ่มกัน
แกงมา ขึ้นกันเนาะ
ผักช่วงนี้บ่มีผักแว่นได้กินผักแว่น
แกงตอนเพลนแสบได้เงิน
จักหน่อยพุ่นละ พอเจ้าของหากช่วงนี้อากาศร้อนร้อนไปกับขี้ข้านเขาครัวมันร้อนเนาะ เพิ่นครัวเฮาผัด มันร้อน ถ้าเบิ่งมื้ออื่นสิแกงหน่อไม้ไปเบิ่งหน่อไม้ก่อน
นี่หยัง
อ่ะ
โอ้ผมถือตา
โอ้ยเนาะผมสึกตากะหาย
มากเลย
อ่ะพ่อแม่พี่น้องสะแพงกับสิคอปิดคลิปแล้วพ่อพี่น้องเนาะบ่มีหยังหลายสะแพงก็มาถ่ายบรรยากาศ ห้างเนาะและบรรยากาศอัน คอยค่ำลงแรงทางหน้าเฮือน
คนเบิ่งอยู่แล้วคือจังหวัดของคุณของแก
รถใหญ่ รถใหญ่หลายเนาะนะเฮือนสะแพงรถใหญ่หลายมันเป็นรถทางใหญ่
มานี่
เป็นวงเวียนพ่อพี่น้อง
อะ เป็นหยัง
ลานบ๊ายบายลูก
ขายเบียร์ไป
ลาเนาะขอลาพี่น้อง
เดี๋ยวเอาเบียร์มาขายไปขายเถอะไป
ลาทั้งลูกทั้งหลาน ลาบ่สุขุสุคนในนี่เนาะเด้
เอาเบียร์ไปเดี๋ยวตู้เอาไป
มานั่งซุ่มกันในหน้าบ้านนะ
บอกว่ามุกเอาเบียร์ให้นั่นน่ะไป พอ
สุดท้ายนี้สาวแพงก็ ขอขอบมกขอบใจน้องพี่น้องเนาะที่เข้ามาหับชมคลิปสาวแพง
เอาสักอะไร ไปอิ่มแล้ว
ในคลิปนี้เนาะถ้าสาวแพงผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้องพ่อพี่น้องเนาะ ขออภัย นี่แหละ ขอขอบมกขอบใจน้องพี่น้อง FC ที่ติดตามสาวแพงและให้กำลังใจสาวแพงตลอดมาเนาะ
เป็นอย่างที่นี่ว่ามา
สาวแพงก็ขอพรไว้ใจพ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนให้มีแต่โชคแต่ลาภนะพี่น้องนะสาวแพงไปก่อนพี่น้องนะขอจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
ว่ามา
ขอเงินฐานะขอได้ไหมไป